สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ก็ลองดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ลองมาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็จะมีภาพไพ่ของคุณของเขาคนนั้นหรือว่าคนรักคุณ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด แล้วก็จะเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อจะได้แนะนำนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้านะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ อันนี้มาดูซิว่าไพ่ของคุณมีไพ่อะไรบ้างนะคะ ได้ไพ่ The Fool สามดาบ หกถ้วย สองดาบ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้ามองว่าในหลายคน อาจจะคบหากับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าธาตุลมเมถุนตุลกุม ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ แต่มองว่าในช่วงนี้คุณมีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือว่ามีทางเลือกเข้ามานะ อยู่ในระหว่างการตัดสินใจของคนสองคน คือคุณและก็คนรักนะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันก็ได้ มองว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ที่ต้องตกลงเคลียร์หรือว่าพูดคุยกันนะคะ มีการเจรจา มีการเจรจาต่อรองกันน่ะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมลักษณะหมายความว่าคนสองคนคุ้นคิดพิจารณานะ ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรัก มองว่าอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งกันไปนะคะ ก็เลยต้องตัดสินใจร่วมกันในช่วงนี้ แล้วก็คุณมีภาพไพ่คล้ายๆว่าคุณมีทางเลือกเข้ามานะ แต่มองว่าคุณเองอ่ะยังไม่สามารถตัดสินใจได้ หรือว่ายังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ยังไม่แน่ใจตัวเองว่าจะเอายังไงนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณมองซ้ายมองขวาแล้วก็แงะไปด้านหลังนะคะ แสดงว่าคุณยังลังเลอยู่นะ คุณอาจจะยังมีเรื่องห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ก็ได้นะคะ ยังไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ ทั้งๆที่คุณมีโอกาสที่ดี มีทางเลือกที่ดีเข้ามานะ แต่คุณเองมากกว่าที่อาจจะคิดถึงคนรักเก่า รอคอยคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ ยังไม่กล้าตัดสินใจกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น สี่ทางเลือกเนี้ยนะ มองว่า หนึ่ง ทางเลือกที่หนึ่งนะ มองว่าคุณ ยังคิดถึงคนรักเก่า อยากจะกลับไปหาเขา ทางเลือกที่สองมองว่า คุณสามารถ move on ได้ เพราะว่ายังไงอนาคตของคุณยังสดใสในวันข้างหน้า ขอให้ใจคุณกล้าที่จะ move on แล้วก็ทางเลือกที่สามมองว่าถ้าคุณไม่เลือกใคร ขอให้ขอให้ใจคุณรักตัวเองนะคะ มองว่า ทางเลือกที่สามอ่ะ คุณต้องกลับมารักตัวเอง ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหน แต่ยังไงคุณก็ต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็ทางเลือกที่สี่ มองว่าให้คุณรักคนที่เขารักเราดีกว่านะคะ แต่ในไพ่อะลักษณะเหมือนกับว่าคุณยังลังเลนะ ยังตัดสินใจไม่ได้ หรือไม่ก็ยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามีความเป็นไปได้ว่าคุณและคนรักอาจจะมีปัญหากัน เขาคนนั้นอาจจะทำให้คุณอกหักเสียใจ หรือว่าทำให้คุณเสียความรู้สึกไปก็ได้นะคะ ได้ไพ่สามดาบ หรือเขาคนนั้นอาจจะไปมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณก็ได้ คุณอาจจะรับรู้แล้วก็มีความเสียใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็อยากให้เขากลับมานะ มองว่าคุณยังรักแล้วก็ปรารถนาดีให้กับคนรัก ยังรักยังห่วงใย ยังต้องการให้เขากลับมาเอาใจใส่คุณนะคะ หรือไม่ก็ต้องการรีเทิร์น แต่เนี้ยมาดูซิว่าคนรักของคุณเขาเป็นอย่างไรนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม มองว่าคุณก็เสียใจพอสมควรนะในช่วงนี้นะคะ ส่วนไพ่ของคนรักคุณนะได้เก้าถ้วย สิบไม้เท้า สองถ้วย หนึ่งถ้วย แล้วก็เดอะมูนนะคะ มองว่าภายนอกของเขาอะ อาจจะแฮปปี้มีความสุขนะ แต่จริงๆแล้วใจเขาทุกข์มากมายนะคะ ภาพลักษณ์ภายนอกอะมองว่าเขาอะมีทุกอย่างเพียบพร้อมบริบูรณ์นะ แต่สิ่งที่เขาขาดหายไปก็คือความสุขที่แท้จริงนะคะ เหมือนกับว่าเขาอะขาดวิตามินบำรุงหัวใจนะคะ เห็นไหม ลักษณะเหมือนกับว่ามีทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเขา แต่มองว่าใจเขาอะเหม่อลอยใจลอยนะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เหมือนกับขาดวิตามินทาง เหมือนกับว่าขาดวิตามินบำรุงหัวใจอะ อยากให้คุณกลับมาเยียวยาเขานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะที่เขาไปจากคุณน่ะ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เขาแบกความทุกข์เอาไว้บนบ่านะคะ ยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้ ยังมีปัญหาหนักๆที่เขาแบกรับเอาไว้นะคะ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าสิบไม้เท้าอ่ะ เหมือนกับว่าเขาก้มหน้าก้มตา ไม่อยากสู้กับปัญหาเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาหันหลังให้กับปัญหานะ แต่ภาพไพ่มองว่าเขาว่ายังรักคุณนะคะ ยังรักคุณ ยังคิดถึงคุณนะหนึ่งถ้วยกับสองถ้วยอ่ะเป็นภาพไพ่เกี่ยวกับความรักที่ดีมากเลยนะคะ ยังไงเขาก็ยังรักแล้วก็เลือกคุณนะ แล้วก็คิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ยังคำนึงถึงความดีของคุณ มองว่าเขาอ่ะยังคิดถึงคุณงามความดีของคุณที่มีให้กับเขานะคะ เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรขัดใจคุณก็ได้นะ หรือว่ามีปัญหาขัดแย้ง หรือว่าไม่คุณก็เขาอาจจะทำทำอะไรให้เขาเสียใจหรือว่าคุณเสียใจก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือเขานะ มองว่าเขาไม่ได้มีความสุขนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่เดอะมูนน่ะ เขาก็มีความกังวลใจเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็มีความกังวลนะคะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอยู่นะ ถ้ามองจากภาพไพ่แล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เขารักคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นความผิดพลาดของเขาก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ แต่มองว่าคุณนะต้องการตกลงพูดคุยเคลียร์กับเขานะ ส่วนเขาเองก็ยังต้องการกลับมาหาคุณนะคะ แต่เนี่ยคุณเองก็ยังลังเลนะ ไม่รู้ว่าจะให้เขากลับมาหาคุณดีไม่ดีนะคะ กลัวว่าจะมีการเสียใจเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามต่อไปนะคะ คุณก็เลยยังไม่ค่อยแน่ใจในความรักความสัมพันธ์ของคนรักคุณนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ มองว่ามีทั้งทุกข์และก็สุขนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่เดอะซันแล้วก็ได้ไพ่สามดาบนะคะ คุณได้ไพ่สามดาบถึงสองใบอ่ะ แสดงว่าใจของคุณก็บอบช้ำมากเลยนะคะ แล้วก็เสียความรู้สึกกับคนรักมาก แต่มองว่าคุณก็แฮปปี้นะ ถ้ามีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็ได้ไพ่สองดาบสองใบนะ ก็คือการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็มีการพูดคุยตกลงกันนะคะ มีการเคลียร์ปัญหากันเกิดขึ้นนะ ถ้าคุณต้องการให้ความรักกลับมาดีเหมือนเดิม นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องปิดหูปิดตานะคะ ต้องพยายามปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ไม่คุณก็คนรักจะต้องพยายามที่จะยอมยอมกันบ้างนะคะ ลักษณะมันก็ว่าต้องยอมยอมกันบ้างอะ แล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ แต่มองภาพไพ่มีโอกาสพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันนะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าคุณเองก็ยังไม่ไว้ใจคนรักหรือไม่ก็ยังเสียความรู้สึกอยู่นะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกให้คุณพยายามนิ่งเอาไว้แล้วก็ใจเย็นๆนะ คล้ายๆว่าเป็นพลังหยินหยางนะคะ ถ้าอีกคนร้อนอีกคนก็ต้องเย็นนะคะ นั่นหมายความว่าความรักของคุณจะกลับมาดีวันดีคืนนะ ก็ถือว่าภาพไพ่พอใช้ได้อยู่นะคะ ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคุณและคนรักเป็นอย่างไรนะคะ คุณมีความคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับคนรัก และคนรักของคุณมีความคิดความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่มองว่าคุณนะคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะ เขาเองก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ภาพไพ่อะเหมือนกับว่ามันมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอะ คล้ายๆว่าเข้าหน้ากันไม่ค่อยติด ก็ไม่รู้ว่าชีวิตความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าใจเขาใจเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณที่มีให้กับคนรักนะ ได้สองดาบนี่ได้สามใบเลยนะคะ สองดาบเนี่ย แล้วก็แปดไม้เท้า แล้วก็แปดเหรียญนะคะ มองว่า คุณค่อนข้างเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่อ่ะ คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทเพียงฝ่ายเดียวนะคะ เป็นฝ่ายพยายามเพียงฝ่ายเดียวอ่ะ โดยที่คนรักของคุณไม่อะไรเลยนะคะ แต่มองว่ายังไงก็มีการกลับมาพูดคุยกันนะ สองดาบขึ้นถึงสามใบเลยนะคะ มีการตัดสินใจร่วมกัน มีการตกลงเจรจาต่อรองนะคะ แต่แปดไม้เท้าลักษณะเหมือนกับว่าคุณก็ให้โอกาสให้เวลาแล้วก็ให้อภัยคนรักอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำเพื่อคนรักนะคะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาหาคุณแล้วก็รักคุณเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักที่มีให้คุณล่ะเป็นเช่นไร เขายังรักคุณอยู่ไหม แต่มองภาพไพ่เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นช่วงเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้า เจ็ดดาบ แล้วก็สามไม้เท้ามองว่า ความคิดความรู้สึกของเขาอะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมอะ คล้ายๆว่ามีความรักก็ต้องมีข้อแม้ต้องมีเงื่อนไขนะคะ พอได้ไพ่เจ็ดดาบ เขาอาจจะโกหกหลอกลวงคิดไม่ซื่อกับคุณก็ได้ หรือว่าไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ หรือไม่ก็พูดโกหกคุณ แต่ภาพไพ่ลักษณะเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะหนึ่งไม้เท้า มองว่าคุณนะมีความมั่นคงให้กับเขานะ ยังไงก็ไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ และเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะคะสามไม้เท้าแสดงว่าเขารอคุณอยู่นะ รอให้คุณติดต่อเขาไปนะคะ มองว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็รอคอยคุณอยู่นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าความรักที่ผ่านมาได้สักสามดาบถึงสองใบ แล้วก็ได้เจ็ดดาบ ก็แสดงว่าจะต้องมีความรักที่ มีลับลมคมในไม่เปิดเผยหรือว่าไม่ชัดเจนหรือว่ามีรักซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดขึ้น แต่ต่างคนต่างก็มีความทุกข์ใจพอๆกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะ มีความทุกข์พอๆกันนะคะ ดังนั้นมองว่ายังไงก็อยากกลับมานะ เพราะว่าไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีความมั่นคงให้กับคนรักอย่างแท้จริงนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าคนโสด คนโสด พ่อไม้แม่ไม้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดพ่อไม้แม่ไม้ ได้เจ็ดถ้วย เป็นคนมีเสน่ห์เนื้อหอมเลยนะ นี่ได้ The Lovers Magician สำหรับคนโสดไม่ต้องห่วงเลย ในช่วงนี้บริหารเสน่ห์ดีๆนะคะ มีคนมาสนอกสนใจเยอะเลยอ่ะมาตกหลุมรักคุณนะ ได้ The Lovers เจ็ดถ้วย แล้วก็ Magician น่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดจะคุยอะไรนี่ พอใครเข้าใกล้นะ มีเสน่ห์น่าหลงไหล ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีคนมาหลงไหลได้ปลื้มคุณนะคะ จะมีการพูดคุยติดต่อกันนะคะ จะมีการสื่อสารกันน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมดนะ ในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุลมเมถุนตุลกุมเข้ามานะคะ มองว่าเข้ามาเยอะเลยนะ แต่อยู่ที่คุณเลือกนะคะ แต่อันเนี้ยมีไพ่แนะนำคนโสดนะ หรือว่าคนคุยๆกันอยู่นะคะ ว่าจะเจอลักษณะแบบไหน มองว่าในหลายคนอาจจะเคยเครียดคิดมากเกี่ยวกับความรักนะ บางคนอาจจะเคยผิดหวังเกี่ยวกับความรัก อาจจะคิด คิดมากคิดมาย หรือไม่ก็เครียดเครียดอยู่ก็ได้ แต่บอกได้เลยว่าในเร็ววันนี้จะมีข่าวดีนะ จะจะได้รับข่าวดีเห็นไหมมีจดหมายมาถึงบ้านเลยอ่ะ จะได้รับข่าว หรือไม่ก็ข้อความนะคะ จะได้รับข้อความเมสเสจ จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ มีจดหมายมาถึงบ้านเลย หรือไม่ก็เมสเสจนะคะ ส่งมา หรือไม่ก็มีการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์นะคะ อาจจะได้พบเจอคนที่เป็นม่ายนะ ลักษณะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คล้ายๆว่าเขาคนนั้นอาจจะเพิ่งผ่านการเสียใจผิดหวัง หรือไม่ก็เหมือนกับว่าเป็นพ่อม่ายหมาดๆใหม่ๆเลยนะคะ ที่จะเข้ามาสนใจคุณนะคะ เขาอาจจะอยากมาเปิดใจกับคุณก็ได้ อยากหาคนรู้ใจเข้าใจเขานะคะ เนี่ยในหลายๆคนบอกได้เลยว่าหัวใจพองโตนะ sweetheart นะคะ จะมีความหวานชื่นกลับมาอีกครั้งนะ ทั้งคนคุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวที่มีปัญหา แล้วก็คนโสดนะคะ หัวใจของคุณจะชุ่มชื่น แล้วก็มีความหวานชื่นเกิดขึ้นนะคะ หัวใจพองโต sweetheart แสดงว่าจะมีความรักดีๆเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ จะมีคนเข้ามาบอกรักคุณนะ แล้วก็จะมีความสุข มีความ happy มีความสมหวัง บางคนอาจจะเจอกันทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ แล้วก็มีความโชคดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ happy มีความสุขตามๆกันเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนคุยๆ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว ก็ถือว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ จะมีความโชคดีเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ จะมีความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะเข้ามา แต่อันนี้มาดูซิไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่แนะ ไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหม บอก บอกได้เลยว่าบางคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเกี่ยวกับความรัก สมหวังสมความปรารถนาตามที่คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนอาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรม ขอพรเกี่ยวกับความรัก หรือไม่ก็อาจจะภาวนาให้ความรักกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ จะพบเจอคู่ที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ขอให้คุณคิดทางด้านบวกนะ คิดทางด้านดีนะคะ และคุณจะแฮปปี้มีความสุข แล้วก็ไพ่ใบนี้แน่นอน คุณพบเจอบางคนอาจจะพบเจอเป็นเพื่อนกันก็ได้ หรือไม่ก็เพื่อนอาจจะช่วยแนะนำให้รู้จักก็ได้นะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ จะมีคนแนะนำให้คุณรู้จัก ขอให้คุณเปิดใจกับโอกาสใหม่ๆนะ จะได้พบเจอคนเยอะเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจ ให้ความชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีเมตตามหานิยมนะคะ แน่นอนในหลายคนมีโอกาสแต่งงาน หรือไม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร มองว่าในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสที่ดีในการแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยอะแฮปปี้มีความสุข ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีความรักที่เป็นโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ จะมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นอีกครั้งเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ